สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตามติดชีวิตบ้านเฮา เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่ง ยางเนาะอาการของยางช่วงหน้าหนาวหน้าลมๆนี่ลมๆแห้งๆหนาวๆนี่เห็นบ่ กรีด สามคืนแล้วนี่ ถ้าเป็นน้ำหมอกนิ่งๆอากาศนิ่งๆดีๆนั่น คืนเดียวก็ออกซ้ำนี่แหละพี่น้องอันนี้สามคืน พอมันไหลมามันก็สิแขนมันถืกลมแม่นบ่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นจั่งซั้นนะผมก็บ่เชี่ยวชาญบ่ได้เก่งในเรื่องนี้ดอก นี่มันมันแขนเลยเด้นี่ นี่เห็นบ่ มันเป็นอาการแบบนี้ล่ะของพี่น้องเป็นคือกันบ่ครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้แฮ่งไหลอาบเยิ้มเลยเห็นบ่พุ่น ไหลเยิ้ม เขาเจ้าผ่านมาเขาเจ้าว่า ใส่ยาอิหยังทาหน้าวะ สวนนี้บ่ได้ทาหน้าเลยครับบ่ได้ใส่ ยาใส่หยังทาหน้าเพราะว่าสวนผมนี่บ่นิยมแบบนั้น ผมจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้าเสมอหรือว่าสิบหกเสมอ อาหารการกินของของสวนยางผมของต้นยางนี่สิเป็นแบบนี้ผมสิบ่ได้มีแนวทาหน้าออกบ่ออกก็ บำรุงมันถึง ธาตุอาหารถึงมันก็ออกดีอะครับยางบ่มีหยังหลายดอก ผมบ่ได้ทาหน้าแต่ว่าไผทาก็ทาไปบ่แม่นมันบ่ดีเด้ครับผมบ่มีคำตอบให้เด้อครับว่าทาหน้าดีบ่ดี เห็นบ่มันไหลเยิ้มลงมาเลย นี่ แขนคาดคาถ้วยเลย ต้นนี้มันน่าตายหยุดกรีดไป หยุดกรีดไปสามปีแล้วกลับมากรีดใหม่ โอ้กินแกนจั่งใดวะ <laughs> กินแกนนี่สาเหตุที่มันบ่ออกเลยครับ เอ่อยังว่าหยังก็เป็นแนวนี้แล้วก็เอาลุยอย่างเดียววะ นี่ก็คือการนี่เห็นบ่ มัน ยังคือแขน แกนเขาเลยแบบนี้ อันต้นนี้ก็เลยหยุดกรีด กรีดได้ ประมาณสองเดือนต้นนี่ครับ แต่ว่าหยุดมาสามปีแล้ว นี่แหละหยุดมาเป็นแบบนี้นะมันเป็นเกล็ดแต่ว่าทั้งเทิงออกอยู่เด้ เขาเจ้าก็พากันกรีดกันอยู่แต่ว่าผมบ่กรีดปล่อยไว้ซะก่อน ปล่อยไว้เรื่อยๆเลยครับบ่ได้รีบเร่งมัน ต้นใดมันบ่เป็นตากรีดเราก็ปล่อยไป นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ถืกลมมันแข็งเนาะ กรีดคืนเว้นคืนเด้พี่น้องนี่ ได้เนื้อยางดีน้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์ยางดี น้ำผสมบ่หลายน้ำเลี้ยงออกบ่หลาย ให้ยางมันอุดมสมบูรณ์ไปข้างหน้านะครับ เพื่ออนาคตเกิดมันราคาขึ้นกว่านี้เฮาก็บ่แน่บ่นอนอีก สามสี่ ปีมันขึ้น เฮาก็บ่เร่งมันปานใด อ่าบัดที่หามันราคา ปีหน้าเพราะว่าคนโค่นยางหลายก็เจ้าปลูกทุเรียน บางคนก็ปลูกอ้อยแถวบ้านผมพวกยางยี่สิบห้าปีก็เจ้าโค่นหลายเจ้าแล้วเด้ ได้ยินได้ยินอยู่เดี๋ยวนี้นี่ ที่ปีที่ผ่านมาโค่นไปห้าหกเจ้าเจ้าละยี่สิบกว่าไร่ ปีนี้ก็เจ้าก็สิโค่นอีกเพิ่นเร่งยาเต็มที่เลยเพิ่นว่ามันบ่ออก จักใส่แบบเจาะเจาะอัดแก๊ส มันเป็นจั่งใดอัดแก๊สผมก็บ่รู้จักบ่ได้ไปเบิ่งแต่บางคนก็ว่ามีถุงแก๊สห้อย ใส่สว่านเจาะแล้วถุงแก๊สห้อย ยางเราเลยยี่สิบห้าปี ยางสวนนี่สิบแปดปีครับยางสวน นี่แหละครับมันสิไหลยืมออกทางข้างจังซี่ แต่ว่าก็คุยกันกับแม่บ้านถ้ามันลมแรงเราก็หยุดกรีดมื้อใดนิ่งๆเราจั่งกรีดดีกว่าวะ เอาจั่งซั้นเนาะวะ เพราะว่ามันก็บ่ได้ไป รีบเร่งหยังมันหลายนะ ผมไปเห็นสวนเขาเจ้าอยู่แดนกันนี่ล่ะ เพิ่นเปิดนาแต่ยางได้ห้าปีพู้นเดะ เพิ่นว่าปลูก บ่แม่นปลูกไว้ท่าเบิ่งปลูกไว้ท่าเอาเงินจากมันว่าซั่นเดี๋ยวนี้บ่มีหม้องสิกรีดแล้วพี่น้อง เพิ่นกรีดเร่งคักอะนะกรีดผ่าแรงก็กรีด ช่วงยางราคาถูกเราก็ยังกุมกรีดเอาบักคักเลย โอ้ลมแรงครับ แถวบ้านผมลมแรงเด้พี่น้องเห็นบ่ผม โอ้ นี่แหละปัญหามันยางออกดีได้ลมแรงไปกรีดเสียหน้ายางซื่อ เออเสียงลมตึงตั้งตึงตั้งอยู่ โอ้ กรีดยางไประวังพร้อมเด้อพี่น้องงายางนี่หักใส่หัว ช่วงนี้ใบพัดหลายพี่น้องใบโลนหลายแล้ว ยางสามคืนปกติปกติต้นนี้คืนเดียวเต็มเลยนี่ คืนเดียวเต็มถ้วยพอดี พี่น้องพี่น้องนี่อีกต้นหนึ่งไหลอาบไหลเยิ้มอยู่ มันลม พอมันไหลมา มันลมแล้วมันแขนเข้า แขนแล้ววันมันก็ไหลลงบ่ได้ มันบ่ไหลลงมาพี้ มันก็ลงนำข้าง พอมันเอ่อแหน่มันก็ลงนำข้าง เป็นเรื่องธรรมดาล่ะครับ แต่ว่าถ้ามันเขาเจ้ากรีดยางเถ้าแก่ เขาเจ้าลอกเอาไปขายเดะนี่ อันนี้ยางเจ้าของเองก็เลยอยู่ซื่อๆอยู่ ก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ความคิดเขาเจ้า เถ้าแก่บางคนเพิ่นก็ว่าก็บ่เป็นหยังเอาไว้ถ้าลอกเอาตอนปิดหน้าว่าซั้น ถ้าปิดหน้ายางแล้วหมู่เจ้าก็ลอกออกไปขาย ขายขี้ลอกจอบ ขี้เส้นขี้หยังบ่เพิ่นเอิ้น ผมก็บ่ค่อยได้มาหัวซามันดอก ลอกแลกอิหยังมัน ปล่อยไว้โลด ลอกไปอ่อยไฟเลยพี่น้อง เพราะมันแห้งมา นี่คือจั่งซี้ ลอกไปอ่อยไฟ เห็นบ่ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละ สวัสดีครับผม